<laughs> เดี๋ยวรู้หมด พร้อมค่ะ
ไปค่ะ
อ๋อพี่ชอตไปค่ะ
ไปค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดี
ะ
ชอตพี่ดา
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
วันนี้เป็นการถ่ายโปสเตอร์นะคะพี่ชอต
ค่ะ ใช่ค่ะโปสเตอร์คอนเสิร์ตของ ยี่สิบ ปีของดา เอ็นโดรฟิน
ยี่สิบแล้วเหรอ
นี่ ยี่สิบ นี่เขานับจากทำงานนะ
อ่า
เออ
อายุก่อนหน้านั้นอีก
นับ
ใช่ คิดดูสิทุกคนรู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว
เออ
พี่พี่ชอตทำไมเลือกพี่ดามาจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ค่ะ คือพี่ยังไม่ได้ทำคอนเสิร์ตมาสองปี
ปีอ่าฮะ
อืม
ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่มาสองปีแล้วค่ะ ก็นึกว่าแบบ เออขี้เกียจแล้วคอนเสิร์ตเยอะ
เอาทำเถอะ
แต่พอดีก็คุยคุยกันมานานแล้วเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
คุยกันนานแล้วค่ะ
ตั้งแต่ท้องแรก
ใช่คุยก็ท้อง คุยก็ท้องอะไรอย่างเงี้ย เลย
อันนี้พูดจริงค่ะ เรื่องจริง
เลยไม่ได้ทำ
แซว
มาก
สักที
กันเรื่องท้องตลอด
ใช
แล้วก็ชิวๆกันมาเรื่อยๆ
่
ก็โอเค
เออ
อ่ะอ่ะไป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 ก็
สรุปคือรอพี่ดาท้องให้เสร็จก่อน
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลย คือขนาดไปสัมภาษณ์รายการ Club Friday Show ยังต้องตัดตรงเรื่องคอนเสิร์ตออกไปก่อน เพราะว่าเลื่อน
เพราะว่าท้อง
ใช่ค่ะตอนนั้นตั้งท้องอีกแล้ว
เพราะว่าเลื่อน
อย่างเงี้ยค่ะ
จริงตั้งใจจะทำตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่า
น่ะอืม
อืม
อยากทำงานกับเขามาตั้งนานแล้ว แล้วก็รู้ว่าดาก็ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่มา
ใช่ค่ะ
สิบ
สิบสามปี
ใช
สามปี
สิบ่ปี
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆมา สิบสาม ปี แล้วก็เป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีของเขาในวงการด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ดูแบบจังหวะเหมาะพอดี
อืม
อืม
ก็เลยไม่พี่ไม่ได้เลือกเขาหรอกต่างคนต่างเลือกกัน
อ่า
หนูเป็นศิลปินเบอร์แรกที่พี่ฉอด
อืม
comeback ใช่ไหม
อ่า
เออเห็นไหมล่ะ
เออ
กันเออ
หยุดไม่ได้ทำคอนเสิร์ตมา
ใช่ ใช
เออ
พักหนึ่งแล้ว
่
แล้วสองเออ
ตั้งใจจะไม่ทำแล้วด้วยขี้เกียจ
ทำเถอะค่ะพี่
พี่ชอตแต่แต่แต่สอง
ทำอันนี้ก่อน ถ้าชอบแล้วทำต่อนะโอเค
โอเคโอเค
พี่ชอตแต่ในเวลาระยะเวลาสองปีกับการกลับมาทำคอนเสิร์ตของเชนมันมีความกดดันไหมว่าเดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตมันมีพัฒนาการไปไกลมากอ่า
คอนเสิร์ตเยอะมากค่ะคอนเสิร์ตเยอะมาก ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ทุกคนก็ทำคอนเสิร์ตกันเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เป็นเรื่องดีพี่ว่าวงการ
อืม
อืม
คอนเสิร์ตก็จะคึกคัก แล้วก็
อืม
คนที่จะสนุกกันได้เต็มที่ก็คือคนดูแหละมีโอกาสมีสิทธิ์ในการเลือกแล้วก็ยังไงก็ตามแต่พี่เชื่อว่าคอนเสิร์ตในหมวดหมู่ของพวกเราเนี่ยค่ะคือ
อืม อืม
อืม
การเรียกร้องวันคืนเก่าๆที่กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ยังรู้สึกว่ายังไงก็ตามมันมีเสน่ห์
ค่ะ
เออ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะทำที่ทำไปครั้งล่าสุดก็คือ
อืม
Time Machine เนาะ
ฉีดใช่
อืม
อันนั้นย้อนไปแบบไกล
อืม
ใช่เลย
มากลึกมากค่ะ
อืม
อืม
ก็ยังยังรู้สึกอยู่ดี พี่พี่น่าจะกล้าพูดไหมกล้าพูด
อืม
ว่าพี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นคนแรกๆที่นำคอนเสิร์ตประเภทที่
ดีอยู่เนี่ย
เอาความทรงจำเก่าๆกลับ
ย้อน ย้อน
อืม
มานะคะ
อื
น่าจะเป็นคนแรกๆของประเทศนี้แล้วตอนหลังก็จะมีเราก็เริ่มรำลึกถึงความทรงจำกันใหญ่เลย
ม อืม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือต้องบอกว่าดาเป็นคนที่ที่มีเพลงฮิตเพลงดัง
อืม
เยอะมาก
อืม
อืม
คือคือคนที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่เป็นเจ้าของคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบเต็มรูปแบบแบบคนเดียวได้จำเป็นมากเลยที่ต้องมีเพลง
เพลงของตัวเอง
ของตัวเองที่คนอยากฟังเยอะมากๆ แล้วก็ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนาะก็ต้องเป็นคนที่มี perform ที่แบบแข็งแรงบนเวที เรียกว่าเอาอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วดาเขาก็เป็นคนที่มีครบทุกอย่างเลย ศิลปินสมัยก่อนจะมีการเดินสายทัวร์
สมัยก่อนเลยเหรอพี่
มันจำเป็นเราต้องยอมรับความจริง
ครับจริง
มันแค่ยี่สิบปีเอง
เออเราต้องยอมรับความจริงกัน
เออ
คือต้องยอมรับความจริงเลยว่าศิลปินสมัยก่อนเขาได้รับการบ่มเพาะมาเยอะมากในการที่ออกอัลบั้มแต่ละชุด
ใช่ไปทัวร์
ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกสถานการณ์อะไรแบบนี้
ถูก เพราะฉะนั้นก็ถูกฝึกฝนมาอย่างดีให้แข็งแกร่ง
<laughs> ทน
จน
นั่นเองค่ะ
เออ
ก็เหมาะอย่างยิ่งค่ะที่ที่มาเจอคอนเสิร์ตแบบ
อึด
เออ
ใช
พี่ซึ่งจำเป็นต้องต้องเป็นคนที่ทน
่ อึดเออ
ทนอะไรนะ
ทน ติอุ๊ย
ค่ะอย่างมาก
เซนเซอร์ผิดคำ
เซ็นเซอร์ผิดคำ
อย่างมากค่ะ
ด้วย
อันนี้เหมาะกันมากเลยค่ะตัวแม่กับตัวยายเจอกัน
เหมาะกันมาก <laughs> พี่ฉอดก็เป็นเจ้าดั้งเดิม
เออ
เออ
นะคะเจ้าดั้งเดิมเจ้าแรกเลยถ้าเป็น
อืม เออ
เออ
เอ่อ
ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
เจ้าดั้งเดิม
เจ้าดั้งเดิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเขา
ใช่เจ้า
เออพี่ว่าเราไม่
เป็นเจ้าแม่
ดั้งเดิม
เราไม่เล่นคอนเสิร์ตดีเราจะทำทอล์กโชว์กันดี
เขาเป็น เขาเป็นเจ้าแม่คอนเสิร์ตช่วงยุคนั้นเออ
ใช่เจ้าดั้งเดิมคือจะบอกว่าคือหลาย ๆ คนอ่ะ บอกว่า change ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่า เฮ้ย
อืม
มีความแบบเฮ้ย อยากกลับมาดูอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วก็อย่างที่ดาบอกค่ะ ดาดีใจมากที่พี่ฉอดก็เลือกดาเป็นเบอร์แรกที่ comeback ด้วย
อืม
แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา
ไม่ได้ไปนานขนาดนั้น
เออแต่ก็
หยุดไปแป๊บนึงเอง
ใช่แต่ก็ประมาณแบบคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบแบบ
ใช่ใช่ใช่
โซโล่คอนเสิร์ตหรือว่าเอาศิลปินแบบเอ่อสมัยก่อนยุคเราๆนะคะ
อืม อืม
มาแต่ว่าจะบอกว่าอย่างที่บอกค่ะ ทุกคนที่ได้ยินเพลง Endorphin อะคืออยู่ในทุกยุค อยู่ในทุกช่วงเวลาห้วงเวลาของชีวิต วัยนักศึกษา วัยมัธยม วัยประถม วัย
อืม
มหาลัย วัยทำงานใหม่ๆ วัยเพิ่งเตาะแฟนคนแรก
อ่า
วัยเพิ่งเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย คือดาดีใจมากที่ดาอยู่ในช่วงที่รักและเลิกของทุกคน
โอ้โห
นะคะ ในเพลงของ Endorphin นั้นก็
เออ
ไม่ค่อยเป็นมงคลเลย
ครบทุกอารมณ์
ตอนรักกันก็สิ่งสำคัญนะคะ
อ่
ค่ะ
ตอนเลิกกันก็เธอมีฉันฉัน
า
ใช่
มีใครนะคะ
เออ
ก็จะเป็นประมาณนี้ในแต่ละยุค
ตอนไปแอบรักก็เมื่อเขามาฉันจะไป
ใช
อ่า
ตอนเป็นกีก็ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบโอ๊ย
อ่า
เออ
อย่าพูดเลยมันพูดไม่จบหรอกเพลงมันเยอะ
แต่แต่ถ้าดึกๆกลางคืนก็ต้องแบบดอกลาตรีชอบเพลงนี้
อ่า
ขอพูดเพลงที่ฉันชอบหน่อย
ใช่แล้วพี่ฉอดก็แบบว่า เฮ้ย จะบอกว่าเพลง Endorphin อะประมาณแบบหน้า บี เพลงที่ไม่ได้โปรโมทอะที่มันเพราะๆก็มีนะ
อืม
เช่นแบบดอกราตร
ฉัน ฉันชอบมากเพลงนี้
เอีอเออเดี๋ยวราตรีพอ
เช่นแบบการเดินทางที่แสนพิเศษเช่นแบบเพลงอะไรที่มันเป็นเพลงเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกค่ะ
อ่า
เพลงซ่อนๆ ซึ่งเอ่อในคอนเสิร์ตดา ดาก็จะบอกพี่ฉอดว่าพี่จ่ายไหวนะ
ถ้าไม่ค่าลิขสิทธิ์ใช่ไหม เอ่อขอบคุณแกรมมี่นะคะ
เพราะเราจะได้ฟังครบหมดเลยจริงๆ
มัน ใช่มัน
เออ
ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่แค่แบบสิบยี่สิบเพลงนะ
เออมันเป็น
เออ
ดานั่งขึ้นบอร์ดกับพี่ฉอดกี่เพลงนะพี่
โอ้เยอะมากค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคาดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องทะเลาะกันอีกแล้วค่ะ
อืม
เออเรื่อง line up เพลงใช่ไหมพี่
ตอนเลือกเพลงเนี่ย
ต้องเลือกเพลงใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องทะเลาะกันอีก ค่ะ
แสดงว่าโจทย์เออ
ค่ะเรื่องเงินค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาค่าตัวมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์
แสดงว่าโจทย์ในการทำงานคือไม่ยากเลยใช่ไหมคะพี่ฉอดกับพี่ดาเองเพราะรู้ใจกันอยู่แล้ว
รู้รู้
ดาคิดว่าดาดาภาษาเดียวค่อนข้างจะแบบ คือดาอยู่ในยุคที่
คุยกันรู้เรื่อง
ใช่ค่ะ มันเหมือนแบบตั้งแต่ที่พี่ฉอดทำงานมา ไม่ว่าจะเป็นโชว์เล็กโชว์ใหญ่
เคยทำเคยทำคอนเสิร์ตใหญ่ของดามาครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อปีปีเท่าไหร่นะคะทีมงาน
ตอนครบรอบสิบปีป่ะคะ
สิบปี
The Idol ป่ะ
เดี๋ยว
ใช่ดา
อ่า
and the Idol
อันนั้นก็คือ อืม
อ่
เออ
อันนั้นคือ
า
ค่ะ
อืมมากก็คือแบบผู้ชายที่อยู่
ผู้ชายเยอะมาก
ใช่ ผู้ชายที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับดาคือพี่ฉอดสามารถจับมาได้เยอะขนาดนี้เนี่ย คือแบบศิลปินคุณภาพมากไม่ว่าเป็นเอ่อพี่ป้าง
ค่ะ ใช่ตอนนั้นมีพี่ตูน
ปั๊บ
อืม
พี่ตูน พี่ตู่ภพ
ใครวะ
อ่า
เออเยอะมากแหละ
พี่เป้ไมค์
อืม
อย่าพูดเรื่องความจำกับคนแก่
พี่ แล้วก็พี่ พี่สแตม
พี่สแตมเอ่อ
อ่า
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นผู้ชายมาเพียบเลย
เนี่ยเป็นเป็นหนุ่มๆคุณภาพ
คนก็เลยไม่ดูดาเลยดูผู้ชาย
ใช่ค่ะ ไม่ดูดาเลย
คอนเสิร์ตครั้งนั้นเลยดังมาก
โอเค
แล้วแล้วครั้งนี้ล่ะคะแล้วครั้งนี้ล่ะคะ
อ่ะครั้งนี้แขกรับเชิญก็ต้องลุ้นเหมือนกันไหมคะ
ครั้งนี้แขกรับเชิญยังไงคะ
แขกรับเชิญพี่ชอตคะ
แขกรับเชิญก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะแต่เพียงแต่
อ่า
อืม
ว่าวันนี้เรายังไม่ได้รับอนุญาตจากทีมงานให้เปิดเผยได้
อ่
แล้วเปิด
อ๋อ
า
เผยเบาๆก่อนนิดนึงแค่
ได้ข่าวว่าเป็นลูกรักพี่ดาไม่เหรอ
แค่คนสองคนอ่ะลูกเธออ่ะ
อ่าอ่าลูกเธอ
เออ
เราจะขึ้นเวทีเขาก็ขอเอาลูกเขามาด้วย
อ่า
เออ
ก็คือตัวเล็กนะนะ
<laughs> ออแอมา
กับอีกตัว
เอาแอ
เลย
กับอีกตัวหนึ่ง
มาเลย
วันนี้มาค่ะครอบครัว เออ
เออ
ค่ะมาครอบครัวอ่ะลูก
ใช่เปิดไม่เปิด
อ่ะเปิดลูกก่อนลูกลูก
ลูก
ก็คือเอาลูกขึ้นมาสองคน
อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาลูกลูกแท้ๆเหรอ
ลูกลูกลูกขึ้นมา
ลูกลูกในวงการลูกในวงการ
มาร้องเพลงด้วยจริงๆ ลูกในวงการ
ลูกขึ้นมาร้องไห้บน
แล้วเปิดใครได้
ลูกในวงการ
เวทีฮะลูกไง
อ่า
พูดได้อย่าง
พูดได้แล้วลูกใน
นอนอ
อ่าอ่าอ่า
วงการพูด
นอนอ
ใน
ได้แล้ว
อ่ะ
วงการ ได้แล้ว
น้องนุนิว
อ่า
อ่า
คือน้องนุนิวเนี่ยมา spark ดาตอนเขาร้องเพลงกับพี่แอมด้วย
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ไปทำมามาถ่ายรายการกับดาดารู้สึกว่า เออ น้องแบบน้องน่าเอ็นดูอ่ะ น้องละมุนดี
อืม
เออ
อ่ะ แล้วน้องก็ร้องเพลงดีขึ้นเรื่อยๆ อันเนี้ยที่เซอร์ไพรส์ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่านุนิวเนี่ยน่าจะเป็นเป็นเขามาดูพี่แล้วเขาอยากดูแบบฟุ้งฟิง soft ๆบ้างอย่างเงี้
อ่
อ่
ย ก็จะมีนุ
า
า
นิวมา break feel นิดนึงจากเพลงร็อกร็อกอะไรอย่างเงี้
อ่า อ่
ค่ะ
ย
าอีกคนหนึ่งใครคะพี่ดาว
อ่ะลูกทุ่งสาว
พูดได้หรือยัง
ลูกสาว
ลูกทุ่งสาว
ลูกสาว
ลูกสาวคนเดียวเนาะ
ฮะ
เออ
ไหม
อุบไปก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เฮ้ย
อ่ะ
ตกลงสรุปเปิดไหม
คือคนนี้เป็นคนที่แบบคิวเขาแน่นมาก
อ๋
อ่า
รู้เลยอ่ะ
อ
เขาเขาเคลียร์เวทีทุกอย่างมาเพื่อจะ
เขาไปทัวร์กึ่งตำบลกึ่งอำเภอกึ่งทุกอย่าง
มาหมด
อ่า
หมดเลย
แล้วอ๋อ
ใช่
แล้วเขาก็แบบคิวทุกวันแต่เขาจะมาคอนเสิร์ตดา
อ่าคนไหน
อ๋อ
คนไหน
คนไหนคะ
รู้เหรอ
คนไหนเหรอ
คนไหนคะ
เออ
เป็นลูกทุ่งเหรอคะสายลูกทุ่งเหรอ
ลูกทุ่ง
สายลูก
คะพี่ดาอ่
ลูกทุ่งเหรออ่า
ทุ่ง
สายลูก
ลูกทุ่งอ่
า
เป็นเป็น
ทุ่ง
า
เป็นสาวลูกทุ่ง
อ่า
อีสาน
อ่
ลูกทุ่งหมอลำ
ลูกทุ่ง
า
เลย
หมอลำ
อ่า
อ่าอักษรย่อ
ย่อ
ชื่อเป็นผลไม้
อู้
โอ้
ย
ยมีอยู่คนเดียวเลยพี่ชอตพูดชื่อได้เลยค่ะ
มีค่ะ
ชื่อผลไม้อยู่
ใบเหมือนไม่ใบ
เออ
เออ
อะไรเอ่ยใบเหมือนไม่ใบ
อันนี้ก็คือจะมาขึ้นคอนเสิร์ตให้
ใช
อันนี้น่าจะพูดชื่อ่ได้เลย
เออ
ลองกอง
แขกประมาณประมาณกี่คนฮะพี่ดาที่จะเอาขึ้นมาคอนเสิร์ตเรา
ยังมีอีกมากมายละกัน
เหรอคะ
คือคือคือจะเห็นภาพอยากให้เห็นภาพก่อนค่ะว่ามันจะเป็นการจับคู่ระหว่างดากับ
เออ
ต่างๆ นานา
อ๋อ
อ๋อ
อารมณ์อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น
ใช
เออ่
ก็ลำไย
ลำไยด้วย
ไหทองคำก็จะเป็น
อ่า
ใช่
คนหนึ่งที่มาเป็นแขกรับเชิญด้วย
ดาก็จะเป็นลำไย ดาจะเป็นลำไยลำไยเป็นดา
แล้วเธอเธอต้องเป็นลองกองเขาเป็นลำไย
เออ
ค่ะ แบบนี้แบบนี้ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นอย่าพูดนานเดี๋ยวหลุดคนอื่น
ใช่มันเหมือนแบบ
เออ
อันนี้บอกแค่สอง
ปิดเอาไว้บ้าง
เออ
เออ
บอกแค่สองยังมีอีก
ยังมีอีกค่ะยังมี
มีมี
ให้ไป
มีอีก
อีกค่ะ
รอลุ้น
สาม
โอเค
โอ้ย
อุ้ย
นี่แขกรับเชิญไม่แย่งเพลงพี่ดาร้องหมดเหรอ
มีอีกสี
มีอี่กสอง
มีอีกสอง
อ๋อทีมงานมีอีก
เอามี
ทั้งหมดเป็น
สอง
สองมีสอง
สี่อ๋อต้องมีต้องมีคนบอกบทอยู่ข้างๆ
ให้ทีมงานตกลงกันก่อน
อ่า
เออ
อย่างนี้คอนเสิร์ตจะกี่ชั่วโมงฮะ
เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะ
สี่ชั่วโมงไปอย่าง
ลูกร้อง
สองรอบไม่ใช่เหรอพี่
พี่ดาต้องไปให้นม
ลูกร้องเมื่อไหร่ก็กลับ
หนูอย่าลืมต้องปั๊มนมด้วย
เอออ๋อพี่ดายังต้องปั๊มเหรอฮะ
มีมีวิ่งวิ่งวิ่งไปปั๊มน้ำหลังเวที
มีวิ่งค่ะ
<laughs>
อันนี้พูดจริงนะไม่ใช่มุกมีวิ่ง
วิ่งกลับไป
เออ
ปั๊มจริงค่ะ
หลังเวทีปั๊มนม
ก็ที่สำคัญค่ะน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ <laughs> เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เออ
ที่พวกเราได้ร้องเพลงกันแบบฉ่ำใจ
ใช่ใช
ใช่
่
อืม
ใช่เพราะว่าอันนี้ความตั้งใจของดาด้วยคุยกันตั้งแต่ต้นว่า
ใช่ค่ะ
อยากจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนต้องมาร้องเพลงกันแบบสุดเสียง
ที่ร้องแบบร้องคอแตกร้อง
อ่า
ร้องกันแบบสุดเสียง
คอแห้งกลับบ้านอ่ะแบบเป็นเพลงเกะที่ทุกคนต้องมีเป็นเพลงคาราโอเกะที่เราร้องกับเพื่อนตะโกนจนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
งั้นเริ่มซ้อมร้องเพลงกันของดาเอ็นโดรฟิน
อืม
อ่า
กันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
ได้เลยให้ฟังฟังวนไปก่อนเลยจะได้มาแบบว่าร้องพร้อมกันได้
ใช่ใช่นี่พี่เริ่มเริ่มฟังวนแล้วเนี่ย <laughs> จะเปิด
<laughs>
ทำงานจะต้องต้องบังคับให้พี่ฟัง
เพลงดามาตลอดเวลา
ขายบัตรขายเมื่อไหร่ขายบัตร
อ่ะขายบัตรเมื่อไหร่คะพี่ดาพี่ชอ
ใครแบบอะไรคะ
ยี่สิบ
อ่ะพี่อันนี้หนูไม่รู้
ขายบัตรเมื่อไหร่
อันนี้เบื้องอันนี้ข้อมูล
ยี่สิบแปด
จำ
ห้าสี่สาม
ลึก
ขายบัตรเมื่อไหร่คะ
จำ
ข้อมูลเชิงลึกหนู
จำไม่ได้
เออ
ไม่รู้
ยี่สิบ
ยี่สิบแปดสิงหา
ยี่สิบแปดสิงหา
ยี่สิบเอ็ดอ๋อนักข่าวตอบแทนให้ขอบคุณค่ะยี่สิบแปดสิงหาค่ะเริ่มขายบัตร
ยี่สิบแปดสิงหาคมเออ
ที่ไทยทิเก็ต
ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์
คอนเสิร์ตคือวันที่สิบแปด
เมเจอร์
สิบเก้าตุลา
อ่า
ตุลาอ่า
นะคะ
พารากอนฮอลล์
Royal Paragon Hall ค่ะ
นะ
สองรอบเท่านั้น
ขายบัตรไทยทิคเก็ตเมเจอร์
สองรอบเท่านั้น
ใช่ค่ะ
สองรอบเท่านั้นค่ะ
ถ้าถ้ามันหมดไวมันจะมีเพิ่มไหมฮะ
ถ้าถ้าการ โซเอาเร็วจะเพิ่มรอบไหม
สาธุ สมพรปาก
ถ้าถ้ามันโซเอาปุ๊บยังไงดีคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า <laughs>
ยังไม่รู้คิวแขกเขาจะว่างกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เออ
ค่ะ
เอาแบบสมัยใหม่ขายบัตรออนไลน์
แล้วก็ตามสไตล์พี่ฉอดนะคะทำคอนเสิร์ตก็ต้องทำบุญด้วย
อืม
อ่า
ป้ายเขาชูขึ้นมาบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิ
เออ
มูลนิธิเพื่อน
เพื่อนหญิง
เพื่อนหญิง
หญิง
ค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกคุกคามทางเพศแล้วก็ได้รับความรุนแรงใน
ความรุนแรง
อ่า
ครอบครัว ซึ่งวันนี้เราจะเจอผู้หญิงที่อยู่ในปัญหาแบบนี้เยอะมาก
ใช
อืม
แล้วเราก็ทำคอนเสิร์ตแบบผู้หญิงผู้หญิงเราก็เลยนำเงินรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับผู้หญิง
่
อืม
ครับ
ที่เดือดร้อนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าโอเคค่ะขอบคุณ
ฝากด้วยค่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
ฝากด้วยนะ